สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ น้องก็มาใน อี พี ที่ยี่สิบนะคะ วันนี้ อี พี ที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะจดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่วงท้ายคลิป พี่ๆท่านใดที่รอคอยรายการพิเศษนะคะ น้องก็มีมาให้ด้วยนะคะ รายการพิเศษแบบสวยๆแล้วก็แบบแปลกแบบใหม่เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่รอรายการธรรมดาราคาหนึ่งร้อยบาท น้องก็ยังมีให้อยู่ทุกวันนะคะ พี่ๆก็ถ้าอยากเห็นคลิปน้องในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ เพื่อที่น้องคลิปของน้องนะคะ จะได้เด้งหน้าฟีดพี่ๆในทุกๆวัน พี่ๆจะได้ดูน้องในทุกๆวันเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขออนุญาตซูมออกซูมเข้านิดหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้ก็เอาใจพี่ๆที่ชอบรายการราคาหนึ่งร้อยกันนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ เหรียญนาคปกหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญสีทองอยู่ในกล่อง พื้นหลังเป็นกำมะหยี่สีแดงตัดกันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สองก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สามเป็น เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบไปแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆรายการที่สาม ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระมาเหมือน เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ที่มีสององค์คู่กันขนาดอย่างนี้สะท้อนเหมือนเป็นกระจกเลยนะคะ นี่สะท้อนกันตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็รายการที่สี่นะคะ นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สี่ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้านะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ นี่พระปิดตา มีหลายรูปแบบเลยนะคะ พระปิดตารายการที่ห้านี้นะคะ น้องก็มีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็แบบโอนด้วยนะคะ พี่ๆสะดวกแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้นี่เป็นพระกุเก่าไม่ทราบที่นะคะ สวยๆองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานเลย รายการที่เจ็ดนะคะ นี่พี่ๆดูด้านหลังกัน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นสมเด็จลุนนะคะ นี่จากเมืองจำปาสักนะคะ ปีหนึ่งเก้าแปดเก้า เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ปีหนึ่งแปดแปดเก้านะคะ นี่นะคะ รายการที่แปดนะคะ นี่เป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ นี่มีหลายรูปแบบเลยนะคะ มีหลายเนื้อด้วย สวยๆเลย รายการที่เก้านี้ ก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ อี พี ที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆค่ะ ก็อย่าลืมจดจำเลข อี พี แล้วก็เลขรายการให้น้องด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น รายการนี้ก็เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สิบนะคะ นี่ สวยๆเลยพี่ๆ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ปีปีพศสองพันห้าร้อยนะคะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่รายการนี้เป็นเหรียญกุเก่าเลยนะคะ เป็นเหรียญกุเก่าแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่ออะไรน้องก็จำไม่ได้นะคะ พี่ๆ นี่นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ๋อ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนี่เลย รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่เงาเงาสวยๆเลย รายการที่สิบสามนะคะ ก็จะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสาม ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระเนื้อดินนะคะ เป็นพระกรุเนื้อดินสวยๆเลยรายละเอียดชัดๆแบบนี้ รายการที่สิบสี่นะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลย น้องก็จะเลี่ยมใส่กรอบไปให้เลยนะคะ แบบนี้ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนองนะคะ นี่ สวยๆเลยราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ อี พี ที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆจดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข อี พี ให้น้องกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็นเหรียญหล่อนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นรูปหล่อค่ะพี่ๆน้อง ดูผิดนะคะ นี่เป็นรูปหล่อนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อนะคะ สวยๆเลย รายการนี้ นี่ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นหน้ากากทองแบบนี้เลย เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ มีค่าจัดส่งนะคะ มาเหมาเลยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆจะซื้อหนึ่งองค์สององค์หรือเป็นสิบองค์ก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็น รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อ พระโบราณนะคะ น้องก็ไม่ทราบนะคะ ก็ดูเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านล่างเป็น เลขหนึ่งนะคะ ตอกเลขหนึ่งเลย เป็นองค์แรกๆเลยนะคะ นี่งั้นก็แสดงว่าเก่าจริงๆนะคะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี่เลยค่ะ อืม เป็นพระปิดตาอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารูปทรงจะไม่เหมือนผ่านๆมาเลยนะคะ เป็น สวยๆแบบนี้เลย เป็นเหมือนเหรียญนะคะ เป็นเหรียญเหมือนเหรียญหล่อขึ้นมานะคะ เนื้อก็เงาวับเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เล่นไฟเลยแบบนี้ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ นี่เหรียญหล่อหลวงพ่อไปสวยๆเลย เก่าๆแบบนี้ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นค่ะ นี่นะคะ หลวงปู่มั่นนะคะ สวยๆเลยรายละเอียดดีๆแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนี่ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เป็นรุ่นที่หนึ่งเลยนะคะ แสดงว่าเริ่มหายากแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้ก็สวยๆเลยนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน สวยๆเก่าๆเลย รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ วัดดอนไร่นะคะ สวยๆเลี่ยมกรอบไปนะคะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ นี่เป็นเหรียญสีดำรายการที่ยี่สิบสามแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการนี้เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ นี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพระหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่พี่ๆ เก่าจริงๆนะคะ แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะ นี่เหรียญเก่าไม่ทราบที่ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆ กับหัวนิดหน่อยค่ะ ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนราคาหนึ่งร้อย วันนี้น้องมาใน อี พี ที่ยี่สิบนะคะ วันนี้ อี พี ที่ยี่สิบนะคะพี่ๆ สนใจก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงท้ายคลิปวันนี้น้องมีรายการพิเศษมาให้ด้วยนะคะ รายการพิเศษจะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะคะ พี่ๆก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูรายการที่ยี่สิบหกกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รายการนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่จากวัดบ้านไร่นะคะ จังหวัดนครราชสีมา เป็นรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า นี่พี่ๆท่านใด ชอบก็อุดหนุนกันได้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าๆเลยนะคะ นี่เก่าๆแบบนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด พี่ๆดูฐาน นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งแบบเมาๆเลย เมาๆเลยนะคะห้าสิบบาทเมาๆเลย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่นะคะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เก่าๆเลยนะคะ แต่ว่าเลี่ยมกรอบใสมาพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปเสียเวลาหาเลี่ยมกรอบเลยนะคะ นี่น้องก็มีแบบเลี่ยมไปให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่ก็เป็นเหรียญหล่อนะคะ เอ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อไปเหมือนกันหรือเปล่าคะ มีแบบเลี่ยมแล้วก็มีแบบไม่เลี่ยมด้วยนะคะ นี่แต่อันนี้จะเป็นทรงกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ นี่เลยเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะหน้ากากทองเป็นเหรียญเงินแบบนี้ สวยๆเลยนะคะ สีทองกับสีเงินนี่ตัดกันเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ค่ะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ เป็นช้างนะคะ แล้วเหมือนเหมือนงาสองข้างนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ อืม ตาช่างเหรอคะพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นเหรียญสีเงินเงินแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ พี่ๆค่ะ เราก็มาดูเป็นนี่เลยค่ะ พระเก่าไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าเลี่ยมใส่กรอบสวยๆไปเลยแบบนี้ เป็นกรอบลงยาแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชอบพระเก่าๆอยากจะเก็บสะสมก็รายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบสาม สามสิบสามนะคะ เผื่อพี่ๆสนใจนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบสี่นะคะ กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเคยรับชมช่องของน้องนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนราคาหนึ่งร้อยวันนี้น้อง มาใน อี พี ที่ยี่สิบนะคะพี่ๆค่ะ อี พี ที่ยี่สิบ พี่ๆท่านใดสนใจก็ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ วันนี้ช่วงท้ายคลิปอย่าลืมนะคะ เรามีรายการพิเศษให้พี่ๆนะคะ อย่าเพิ่งกดออกกันนะคะพี่ๆค่ะ เราก็มาดูกันต่อกันเลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ นี่นะคะ พระปิดตานะคะ รายการที่สามสิบสี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ ก็รายการที่สามสิบห้านี้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนี้ก็รายการที่สามสิบหกนะคะ เก่าๆสวยๆเลย นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนี้นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการนี้น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ฐานนะคะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบเก้านะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สามสิบเก้านี้นะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรายการที่สี่สิบค่ะ นี่นะคะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญเก่านะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างนี่ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเหรียญเก่ารายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นเหรียญเก่านะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญเก่าเรียบๆง่ายแบบนี้เลย ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ เป็นพระปิดตาก็จะเลี่ยมใส่กรอบมาแบบนี้เลย รายการที่สี่สิบสองนะคะ สวยๆเลยนะคะ ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสาม นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารายการนี้จะไม่ได้เลี่ยมนะคะ เอาใจพี่ๆที่ไม่ชอบพระเลี่ยมนะคะ ก็สามารถนำไปเลี่ยมเองได้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสามนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญประจำวัดใหญ่นะคะ วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกเลย นี่นะคะ ด้านข้างนี่ด้านหลังนะคะ ก็รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลย เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะพี่ๆ นี่รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลย นี่นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆ สวยๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่สี่สิบห้านะคะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นกุมารกวักนะคะ รุ่นกวักเงินกวักทอง เรียกหลวงพ่อจ้อยนะคะ หลวงพ่อจ้อย เรียกได้ว่าอาจจะใช้แล้วรวยนะคะ พี่ๆท่านใดค้าขาย ก็อุดหนุนน้องไปได้นะคะ นี่จะได้กวักเงินกวักทองเข้าร้านนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ ก็จะราคาหนึ่งร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ฐานก็ประมาณนี้นะคะ ใส่กล่องไปแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการธรรมดาราคาหนึ่งร้อยน้องก็มีมาให้พี่ๆรับชมตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่สิบหกเลยนะคะ ส่วนรายการต่อไปจะเป็นรายการพิเศษของน้องแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ อี พี ที่ยี่สิบนะคะพี่ๆค่ะ อี พี ที่ยี่สิบ อย่าลืมจดจำเลข อี พี แล้วก็เลขรายการให้น้องด้วยนะคะ ก็นี่เลยนะคะ รายการพิเศษของน้อง รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ ดูเลยค่ะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นวัดประดู่ชิมพี่สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆ นี่นะคะ พระกิ่งสวยๆแบบนี้ จากวัดประดู่ชิมพีของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านล่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ก็ใส่กล่องไปแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการพิเศษนะคะ รายการที่ สี่สิบแปดนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จ ด้านหลังเป็นภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ก็จะราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สี่สิบเก้านะคะ นี่เลยค่ะ เป็นจอบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นจอบเล็กนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน เก่าๆเลย สวยๆแบบนี้เลี่ยมไปด้วยนะคะ ราคาก็สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ เลี่ยมไปพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปใบโพธิ์หัวใจแบบนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆ นี่พระกิ่งสวยๆ แบบนี้เลย รายการที่ห้าสิบนะคะ ก็จะราคาสามร้อยบาทนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง พี่ๆดูรายละเอียดกันดีๆนะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้นะคะ นี่รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการพิเศษ ต่อไปนะคะ รายการพิเศษนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ นี่ใส่กล่องมาสวยๆเลย นี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ น่าจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ๆค่ะ เนื้อสีแดงๆแบบนี้สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะ พี่ๆค่ะ เกือบฝ่ามือเลยนะคะ ก็ราคาสามร้อยบาทนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ มวยผมอยู่ สวยๆเลยนะคะ สมเด็จหลวงพ่อกวยรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ก็จะใส่กล่องไปให้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ๆสวยๆเลยใส่กล่องไปแบบนี้เลย จากวัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็นรายการพิเศษของน้อง อืม รายการนี้เป็นเหมือน ไหโบราณนะคะพี่ๆค่ะนี่พี่ๆดูรายละเอียดกัน สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้น้องก็ขอเก้าร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ เป็นไหโบราณ นี่แอบมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะคะ แกะสลักด้านข้างสวยเลยนะคะ นี่นะคะ ฐานก็ประมาณนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่พี่ดูด้านในนะคะ พี่ๆเห็นกันไหมคะ อืม อาจจะไม่เห็นนะคะ นี่พี่ดูด้านในนะคะ ด้านในก็ประมาณนี้นะคะ นี่ไหโบราณนะคะ ก็ยังมีคราบกรุคราบดินอยู่เลยนะคะ นี่ ราคาเก้าร้อยบาทนะคะ รายการที่ ห้าสิบสองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะ ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ น้องก็มีให้พี่ๆรับชมทั้งหมด ห้าสิบสอง รายการนะคะ รายการพิเศษนะคะ ก็จะเป็นรายการที่ อืม สี่สิบเจ็ด นะคะ ถึงรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ ก็จะมีหลากหลายราคาเลยนะคะ มีราคา สามร้อย แล้วก็มีราคา เก้าร้อย นะคะ ส่วนรายการธรรมดาน้องก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งถึงรายการที่ สี่สิบหก นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะโทรกันเข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็เลข อี พี ให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆอย่าฟังกันจนเพลินแล้วลืมจดเลขรายการให้น้องนะคะ สำหรับวันนี้ใน อี พี ที่ ยี่สิบ น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ